สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะมาแบ่งปันวิธีการทำให้ปลาสวายมีกลิ่นคาวที่น้อยลงมากๆเลยนะครับ ที่จริงแล้วนะครับปลาสวายเป็นปลาที่มีเนื้อดีมากๆเลยสำหรับปลาน้ำจืดเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับ แต่หลายท่านมองว่าปลาสวายมีความคาวนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะทำยังไงให้ปลาสวายมีความคาวน้อยลง ปลาสวายแล่ท้องเอาข้างในออกให้หมด ตัดหัวตัดหาง เส้นคาวจะมีอยู่สองเส้น ตรงกลางลำตัวแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ สังเกตไม่ยากจะเห็นง่ายมากนะครับ เราก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆเส้นด้ายนี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะดึงออกมาทั้งสองด้านนะครับนี่นะฮะเส้นไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ตัวโตก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ เส้นนี้ก็จะมีความคาวนะครับนี่ฮะดึงออกมาสองด้านเลยอย่างนี้นะครับ พอเราดึงเส้นคาวออกทั้งสองด้านแล้วนะครับ เราก็แล่ปลาเป็นชิ้นเพื่อที่จะนำไปประกอบอาหารได้ตามชอบ แล้วก็นำไปคลุกเคล้ากับเกลือสักนิดนึง แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้ดี เท่านี้รับรองว่าปลาสวายของเราไม่เหม็นคาวแน่นอนครับ